สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามา มาพบมาเห็นมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาพยากรณ์นะคะ เกี่ยวกับคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ไปถึงวันอาทิตย์เนาะนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ขอเริ่มต้นตั้งแต่วันจันทร์ก่อนเลยเนาะนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์เนาะถ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่เกิดวันจันทร์นะ นะคะ พี่จะขอเลือก สามใบต่อวันนะคะ ดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันเนาะ เริ่มแต่วันจันทร์นะว่าจะมีอะไรเข้ามาเนาะ โอเคได้มาแล้วสามใบนะ คือคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เนาะคนวันจันทร์นี่นะคะคนวันจันทร์เป็นคนที่ขยันนะคะทำงานเก่งเนาะมีความรับผิดชอบสูงนะคะคนวันจันทร์มักเป็นคนใจดีนะคะในวันนี้เนาะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะใครที่เข้ามาพบเห็นในคลิปนี้นี่คือ ดวงของคุณเนาะนะคะวันนี้เนาะคุณเป็นคนขยันนะอาจจะรับหน้าที่ในหน้าที่การงานหลายๆสิ่งหลายอย่างหรือทำงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะอาจจะทำงานเยอะทำงานหนักเนาะแต่คุณก็เป็นคนขยัน สามารถทำงาน ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยได้สิบไม้เท้าคือเดอะแบกอาจจะทำงานเยอะงานหนักงานชิ้นใหญ่ๆแต่คุณก็ประสบความสำเร็จเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จนะคะเนาะคุณจะลุล่วงไปด้วยดีคุณมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ คุณมักจะมีดวงที่ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณเนาะคุณ เด่นในเรื่องการงานนะคะคนเกิดวันจันทร์เนาะงานที่ค้างคางานที่ต้องสะสางงานที่ต้องติดค้างอยู่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะคนเกิดวันจันทร์โดดเด่นเรื่องการงานเนาะนะคะสุขภาพให้ระมัดระวังการปวดแขนปวดเข่าปวดขาปวดช่องท้องได้นะคะนะนะคะจากการทำงานหนักเนาะระวังเรื่องอาหารการกินนะคะเนาะกินต้องระมัดระวังนะอาจมีโรคเบาหวานน้ำตาลความดันได้เนาะนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะงานจะลุล่วงไปด้วยดีจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณเป็นคนที่เสียสละนะคุณคนเก่งนะคะเนาะคุณมีความมุ่งมานะคุณทำได้นะคะคุณประสบความสำเร็จเนาะนะคะวันจันทร์ได้จบลงไปแล้วนะคะต่อไปเป็นวันอังคารเนาะ ไปเป็นวันอังคารนะ วันอังคารพี่จะขอสามใบเนาะ วันคนเกิดวันอังคาร นะคะ เกิดวันอังคารขอสามใบเนาะ ได้มาแล้วสามใบนะคะคนเกิดวันอังคารนะตัวพี่หมอเองก็เกิดวันอังคารนะคะ ได้ Emperor เนาะห้าเหรียญ The Lover คือบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนเกิดวันอังคารเนาะมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ มีการปกครองคนมากมายเนาะนะคะ หรือไม่งั้นก็ดวงคุณเป็นคนดวงแข็งเนาะมักจะเจออะไรที่ถาโถมเข้ามา แต่คุณมักประสบความสำเร็จและเอาตัวรอดได้นะคะ คุณเป็นคนที่ปกครองคน เป็นคนที่เสียสละ เป็นคนเลี้ยงทั้งครอบครัวก็ได้ หรือไม่งั้นคุณก็เจออะไรที่แบบหนักๆมา แต่คุณสามารถผ่านพ้นไปได้เนาะนะคะ ตอนนี้เนาะ Emperor ขึ้นมาคืออต้องมีเกณฑ์แบบจับจ่ายใช้สอยเยอะหรืออะไรนะคะ แต่คุณก็หาได้เนาะคุณก็หาได้มีความมั่นคงในที่การงานเนาะคุณเป็นคนเก่งนะนะคะ คุณไม่ย่อท้อต่อชะตาชีวิตเนาะถึงแม้ว่าเรื่องการเงินหรือการงานหรือเอ่อสิ่งต่างเข้ามาทำให้คุณมีผลกระทบนะคะ แต่คุณก็สามารถผ่านไปได้เนาะคุณจะสามารถผ่านไปได้นะคะเนาะคุณมักจะเสียสละกับครอบครัวหรือคนรักนะคะ คนวันอังคารเนาะแต่คุณก็แต่คุณก็ดีใจที่คุณได้ทำให้คนรักให้ครอบครัวให้เพื่อน ให้คนที่เรา รักเนี่ยมีความสุข แล้วก็พร้อมที่จะเสียสละเนาะนะคะ แต่คุณจะผ่านทุกสถานการณ์ไปได้เนาะถึงแม้ว่าวันนี้จะลำบากหรือมีการข้นแข็งทางด้านการเงินหรือสิ่งต่างเนาะแต่คุณมักจะได้การสนับสนุนจากคนรัก จากกำลังใจจากคนรอบข้างนะคะคุณจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้เนาะ Emperor คุณเป็นคนที่กล้าลุยสายลุยสายบู๊เนาะเป็นคนที่อึดถึกอดทนทำอะไรทำทะเยอทะยานเนาะเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคคุณเป็นคนที่แข็งหมอเชื่อว่าวันอังคารเนี่ยนะคะ เป็นวันที่ดีเป็นวันที่เข้มแข็งเป็นวันที่คุณผ่าฟันอุปสรรคไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างมักมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะเนาะนะคะอืมวันอังคารก็จบลงไปแล้วเนาะ นะคะ ต่อไปวันพุธนะคะ วันพุธเนาะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธ อืม ขอสามใบ หนึ่ง สอง สามได้มาแล้วสามใบนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธเนาะ อ่าวันพุธเนาะ วันพุธนะคะ เรื่องการงานเนาะหรือคนรอบข้าง หรือเรื่องการงานคุณต้องมีการแข่งขันนะคะ แข่งขันในเรื่องการงาน หรือมีการขัดแย้งในหน้าที่การงานนะคะอาอาจจะทำงานเป็นทีม หรือไม่ลงรอย ไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ความคิดหรืออความคิดหรืออะไรขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ มีการแข่งแย่งแข่งขันในหน้าที่การงานนะคะ ให้ทำทำให้คุณต้องวิตกกังวลและ เครียดนะคะในเรื่องการงานเนาะคุณรักและหวงแหนการงาน คุณคุณเป็นคนที่มีความขยันนะ แต่คุณมักไม่คุณมักจะมีการขัดแย้งหรือไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงานนะคะ คุณไม่ควรไว้ใจใครในที่ทำงานนะคะ วันพุธเนาะเพราะว่าการไว้ใจเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบนะคะ อาจจะเสียเปรียบเพื่อนร่วมงาน หรือมีการแข่งแย่งแข่งขันในหน้าที่การงาน มีคนจ้องอ่า จะเอางานจากคุณหรือมีคนจ้องที่จะเอาเปรียบคุณในเรื่องสายงานนะคะ ในเรื่องการงานเนาะให้ระมัดระวังนะคะ แต่คุณผ่านพ้นไปด้วยดี คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็น Strength Strength มี Infinity อยู่บนหัวนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ คุณฉลาด คุณสามารถเอาชนะทุกปัญหาได้นะคะ หมอเชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นวันนี้ไปด้วยดีนะคะ อุปสรรคต่างๆ ในเรื่องการงาน คุณสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนฉลาดไม่ยอมแพ้ คุณรู้ทุกเรื่อง คุณรู้ทุกอย่างนะคะ Strength ยังไงคุณก็ทำได้อยู่แล้ว งานหนักหนาแค่ไหน หรือมีอุปสรรคเข้ามาแค่ไหน คนวันพุธนะคะ จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะนะคะ เพราะตัวของตัวเองเนาะ ตัวเองเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนแกร่ง รู้ทุกเรื่อง ฉลาดทุกเรื่องนะ คุณประสบความสำเร็จแน่นอน คุณจะผ่านไปด้วยดีนะคะ คนเกิดวันพุธจบลงไปแล้วเนาะ ต่อไปตามด้วยวันวันพฤหัสนะคะ ต่อไปวันพฤหัสเนาะ ขอสามใบนะคะ วันพุธก็ต้องเตือนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็มีปวดเมื่อยปวดกล้ามเนื้อนะนะคะ ต้องระมัดระวังหน่อยนะ ทำงานหนักเกินไปเนาะ คนเกิดวันพฤหัสสามใบค่ะ สามใบได้มาแล้วเนาะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ อู้ The Empress ขึ้นมาจักรพรรดินีขึ้นมานะคะ อู้ คุณอุดมสมบูรณ์อ่ะ เนี่ยนะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะ คนเกิดวันนี้มีความสุขนะคะ เป็นคนที่กินเก่งนะ เป็นคนกินเก่ง ออชอบในสายการกิน คุณมีความสุขในการกิน คุณ คุณ คนที่เกิดวันพฤหัสนะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัวนะคะ น้ำหนักอาจขึ้นตัวอาจบวมเนาะนะคะ เป็นเพราะการกินเก่งเนาะนะคะ แล้วก็คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นะ ไม่ว่าจะจับทำสิ่งใดก็มักจะล้วนประสบความสำเร็จนะคะ จากสิ่งที่รอคอยมานานเนาะ คุณจะค่อยเป็นค่อยไปจนประสบความสำเร็จนะนะคะ วันนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะ เป็นวันที่ดีจักรพรรดินีเป็นคนที่รุ่งเรือง ไม่ว่าจะคุณจะรอคอยเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักหรือสิ่งต่างๆ คุณจะประสบความสำเร็จนะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ คุณจะได้ดีทุกอย่างในวันนี้นะ สิ่งที่คุณรอคอย คุณหวัง คุณจะได้นะคะ คุณจะได้และคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความสุขนะคะ คุณอุดมสมบูรณ์นะ มีอาจมีเกณฑ์เดินทางนะคะ อาจมีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเกาะหรือไปเที่ยวทะเลอะไรได้นะคะเนาะ เกณฑ์ที่ระวังก็มีแค่ กินเยอะน้ำหนักตัวขึ้นอาจปวดขาได้นะคะ ปวดกระดุมกระดูกได้เนาะมีโรคภูมิแพ้อาจมีโรคภูมิแพ้นะคะ ผิวเซนซิทีฟได้มีผื่นคันเนาะนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณวันนี้กินเก่งนะ อุดมสมบูรณ์ในเรื่องการกินนะคะเนาะคนเกิดวันพฤหัสบดีผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์นะ พี่หมอจะขอเลือกไพ่สามใบนะคะ คนเกิดวันศุกร์โอเคขอไพ่สามใบค่ะ และคนเกิดวันพฤหัสบดีเนาะถ้าใครคิดจะมีบุตรมีอะไรมีเกณฑ์มีได้นะนะคะ วันศุกร์ขอสามใบ ได้มาแล้วสามใบนะคะ คนเกิดวันศุกร์เนาะอืมไพ่ครอบครัวขึ้นเลยสิบถ้วยนะคะหนึ่งดาบคือความเข้มแข็งนะคะเนี่ยคนเกิดวันศุกร์นะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวอาจจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเนาะเป็นไพ่ของพบปะผู้คนส่วนมากนะคะ อาจจะเจอผู้คนส่วนมาก แล้วก็ความรักความ ความรักความสุขกับครอบครัวไพ่ Family ขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวกับครอบครัว หรืออาจจะได้อ่าเพราะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะคะอยู่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแบบมีความสุข ครอบครัวมีความสุขนะคะ คนเกิดวันศุกร์เนาะนะคะคุณเป็นคนกล้าหาญเนาะทำในสิ่งใดก็แล้วแต่คุณมักประสบความสำเร็จคุณเป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวนะคะคุณเป็นคนที่รักครอบครัวเนาะอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณมีความรับผิดชอบมีความละเอียดนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญ หรือไปสถานโรงพยาบาล หรือคุณอาจจะบริจาคเกี่ยวกับ คุณอาจจะบริจาคเกี่ยวกับสภากาชาดหรือเกี่ยวกับ โลงศพมูลนิธิหรืออะไรก็ได้เนาะเพื่อพาครอบครัวเดินทางไปทำบุญไปอะไรได้เนาะนะคะ ไพ่วันวันศุกร์เป็นไพ่ที่ดีนะคะไพ่ครอบครัวอาจจะเดินทางไปกับครอบครัวไปท่องเที่ยวหรือไปไปเที่ยวในสถานโบราณก็ได้เนาะคนเกิดวันวันศุกร์นะคะวันศุกร์ดีนะคะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีความทุกข์มาก่อนหน้านี้คุณคุณจะคุณจะเจอแสงสว่างแล้วนะคะจัสมินขึ้นมาเนาะคนเกิดวันศุกร์เนี่ยนะคะถ้าใครมีคู่แล้วคนนั้นเป็นคู่ของคุณนะคะคู่มาตั้งแต่อดีตชาติเนาะถ้าใครมีครอบครัวแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดวันศุกร์แล้ว มีการทะเลาะกับแฟนหรือแยกกันอยู่หรือไม่เข้าใจกันเดี๋ยวจะมีการ return กลับมาคืนดีกันนะคะเนาะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะนะคะ อืม คนเกิดวันศุกร์ ทำบุญถ้าทำบุญถวายเกี่ยวกับเรื่องโลงศพหรือมูลนิธิหรือให้คนขอทานอะไรเนี่ยจะดีนะคะเนาะ จะส่งเสริมควรจะส่งเสริมนะคะต่อไปคนเกิดวันเสาร์ นะคะคนเกิดวันเสาร์ขอสามใบค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ อ่าเกิดวันเสาร์ได้มาแล้วสามใบนะคะ คนเกิดวันเสาร์เนาะต้องให้ระมัดระวังนะคะในการเดินทางเนาะอย่าขับรถไวอย่าใจร้อนนะคะเป็นคนที่ต้องใจเย็นนะคะต้องใจเย็นแล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะคะอาจมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่อายุน้อยกว่าเนาะบุตรบริวารหรือคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือต้องเดินทางไปไหนแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะคะไปไวมาไวคิดไวทำไวขับรถไวใจร้อนนะคะหรือมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งหรือเดินทางแล้วมีเกณฑ์มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับกับคนอื่นได้เนาะเราไม่ได้ไปหาเรื่องเขาแต่เขาอาจจะมาหาเรื่องเราเนาะให้ประคับประคองอารมณ์นะคะ หรือไม่งั้นก็มีเกณฑ์แบบให้ระมัดระวังฟืนไฟในในบ้านนะคะเนาะให้ระมัดระวังฟืนไฟในบ้านนะคะมีเกณฑ์เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ มีเกณฑ์ผ่าตัดได้นะคนเกิดวันวันเสาร์นะคะเนาะเกณฑ์เดินทางต้องระมัดระวังให้ที่สุดนะคะเนาะระมัดระวังอย่าอย่าอย่าขับรถไวอย่าใจร้อนนะคะอ่าแล้วก็ประคับประคองสติอารมณ์นะคะเนาะคุณอาจจะมีเกณฑ์เหน็ดเหนื่อยหรือคุณไม่สบายช่วงนี้เนาะก็ให้พักผ่อนนะคะมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กๆน้อยๆหรือไม่งั้นก็ไปถึงระดับใหญ่เลยได้นะคะเนาะให้ประคับประคองนะคะเพราะคนวันวันเสาร์รู้สึกจะใจร้อนนะนะคะเนาะหรือถ้าเราไม่ใจร้อนก็เป็นคนอื่นที่เข้ามาเบียดเบียนเรานะคะการเงินการทองอ่าอย่าหลงไว้ใจใครอย่าให้ใครยืมง่ายๆเนาะอาจจะไม่ได้คืนนะคะนะคุณต้องมีเกณฑ์พักผ่อนนะคะคุณอาจจะป่วยอยู่ไม่สบายหรือต้องพักฟื้นคุณก็ต้องพักฟื้นให้มากๆนะคะอาจมีเกณฑ์ไป คนเกิดวันเสาร์อาจมีเกณฑ์ไปทำบุญที่วัดงานอวมงคลงานศพหรือไปเยี่ยมคนป่วยคนเจ็บที่โรงพยาบาลได้นะการเดินทางให้ระมัดระวังนะคะคนเกิดวันเสาร์เนาะนะคะการจับจ่ายใช้สอยเปลืองนะคะในช่วงนี้เนาะใช้จ่ายเยอะนะคนเกิดวันเสาร์นะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะนะคะเนาะระมัดระวังคนในครอบครัวลูกหลานบุตรบริวารให้ดีนะคะการเดินทุงเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องระมัดระวังเนาะนะคะอืมเพราะว่าเป็นไพ่ The Tower ขึ้นมาให้เตือนให้ระมัดระวังนะคะลูกหลานบริวารในบ้านมีเกณฑ์เดินทุงเดินทางต้องมาระมัดระวังและรวมทั้งตัวเราด้วยเนาะนะคะ นะคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ขอสามใบนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ โอ้เป็นราชินีเหรียญคิงเหรียญโอ้ คนเกิดวันอาทิตย์มีการเดินทางเนาะนะคะมีเกณฑ์เดินทางได้ทำงานหรือใครที่รองานอยู่คนเกิดวันอาทิตย์จะได้งานทำนะคะจะมีเกณฑ์เดินทางอ่ามีเกณฑ์เดินทางชีพจรลงเท้าถ้าเรียนอยู่ก็จะได้มีเกณฑ์เดินทางนะคะตลอดนะคะการเงินดีถ้าคนที่ทำงานเนาะจะได้เริ่มทำงานใหม่ๆหรืออ่าคนที่ทำงานเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ชีพจรรองเท้าเดินทางทำงานตลอดเวลานะคะคิงเหรียญขึ้นมาคุณจะได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคิงเหรียญควีนเหรียญขึ้นมาทั้งสองเลยวันนี้คุณจะได้โชคคุณจะได้เงินคุณจะคุณจะได้รับเงินรับทองนะคะคุณเดินทางคุณจะได้เงินนะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือคุณเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์การขายที่ดินการเป็นนายหน้าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือใครรอคอยเกี่ยวกับสัญญาธนาคารเกี่ยวกับกู้เงินอะไรก็แล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะวันนี้คุณจะได้รับเหรียญได้ได้รับโชคคุณจะได้รับโชคจากการงานการเงินหรือการขายที่ดินคุณก็จะได้นะใครต้องใครต้องการขายที่ดินจากต่างจังหวัด คนเกิดวันอาทิตย์จะประสบความสำเร็จที่ดินจะขายได้คุณต้องการจะซื้อบ้านซื้อที่ดินคุณก็ซื้อได้นะคะเนาะคุณมีคิงเหรียญควีนเหรียญคนเกิดวันนี้ดวงดวงเงินนะคะดวงเงินได้เงินหรือต้องการจะขายอสังหาริมทรัพย์หรือสิ่งต่างเป็นนายหน้าคุณก็จะประสบความสำเร็จหรือกู้เงินธนาคารอะไรก็แล้วแต่คุณมักจะประสบความสำเร็จนะคะคุณ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นวันที่โชคดีนะคะ เดินทางได้เงินหรือติดต่อเอกสารสัญญา หรือติดต่อเอกสารเกี่ยวกับ การค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่ยอดงานยอดเงินปังปังตลอดเลยค่ะเนาะคุณวันอาทิตย์นะคะเนาะจบลงไปแล้วนะคะทั้งเจ็ดวันเนาะใครที่เข้ามาฟังนะคะพี่หมออ่านครบทั้งเจ็ดวันแล้วใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หมอด้วยนะคะ แล้วใครที่อยากติดตามช่องทาง YouTube ของพี่หมอ ช่วยติดตามช่องทางจัสมินพยากรณ์ได้นะคะอยู่ช่องทาง YouTube เนาะนะคะอย่างนั้นพี่หมอต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ